วันนี้เป็นยังไงบ้างคะมาแข่งกัน
อืม
ให้พูดถึงอันนี้หน่อย
โอ้โหวันนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นการแบบจริง
ใช่
ๆ เป็นการทำงานจริงๆจังครั้งแรกของพวกเราทั้งสี่คนเลยค่ะแล้วแต่ว่าสองนี้ก็เคยทำงานด้วยกัน
ใช่
อืม
ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ
ใช
แล้วก็ดีใจที่ได้มาทำงานกับพีพีครับ
่
ค่ะ
แล้วก็วันนี้สนุกมากเพราะว่าได้มาร่วมกิจ่กรรมกับทุกคน
ใช
แล้วก็ได้มาแจกของรางวัลต่างๆ ให้แฟนๆที่
ใช่แล้วค่ะ
ดูอยู่ทางบ้านนะครับ
ค่ะ
ใช่ก็แบบมันไม่ใช่แค่การไลฟ์ธรรมดาแต่เหมือนมันแบบเล่นสนุก
ใช่ คือเหมือนวันนี้เราไม่ได้มาแข่งขันกันหรอก นี่ว่าเรามาแจกของทุกคนมากกว่า
อืม
อืม
ของเรานี่คือชื่อทีมอะไรนะคะ
ทีม
แฟร์
แฟร์
ทีม
แฟร์ครับ
ครับแฟร์ทีม
แฟร์ค่ะ
ที่มาของชื่อทีมนี้คืออะไร ทำไมถึงชื่อทีมนี้
ก็คือทีมเราเป็นทีมน้องใหม่คือ
อืม
ใช่
คือทาง Free Fire ค่ะ อยากให้อยากให้ทุกคนคำนึงถึงความแฟร์คำนึงถึงกติกาในการเล่นเล่นเกมนะแล้วก็เราเป็นทีมน้องใหม่ก็เลยได้ชื่อว่าทีมแฟร์ค่ะ
แฟร์ค่ะ
ทางเราสี่คนเป็นคนดีกันหมดก็เลย
อ๋อเขาเลือกเพราะว่าเราเป็นคนดี
ใช่ใช่
โอเค
ตอนที่แบบว่าเห็นสมาชิกแต่ละคนในทีมเนี่ยอยู่แบบรู้สึกว่าต้องฝากความหวังไว้ที่ใครมาใครจะเล่นเกมเก่งสุด
อืมตอนแรกคือแบบลุก
เฮ้ยตอนแรกอยากฝากไว้กับลุคเหมือนกัน
เออ
แต่พอมาเจอจริงๆแล้ว
โอ้ยดีใจ
ฝากน้องบลูดีกว่า
อ๋อ
เออใช่ใช่
ไปช่วยๆกันครับ
มาเล่นจริงๆรู้สึกว่าแบบอืมต้องเป็นที่พึ่งตัวเองแล้วแหละ
ใช่ ตอน
เฮ้ยไม่ได้ดิพี่ตังต้องพึ่งผมสิ
ตอนเป็นนี่เพิ่งเห็นนะ โอ
เอาละเอาละเออพึ่งน้อง้บูค่ะ
โอ้หวานกันตลอดหวานกันตลอด
ได้เดี๋ยวผมจะช่วยเองครับ
เดี๋ยวเราจะต้องมีแบบแข่งกันทีมใหญ่เนอะเดี๋ยวเราจะมีใครแบบมาเสริมทีมเรามา spoil ได้ไหมเอ่ย
อืม
จริง ๆ เดี๋ยวจะมีเอ่อมีทีมของเราอีก แต่ว่าถามว่าทีมก่อนหน้านี้ที่เขาแบบแข่งกันอยู่แล้วอะก็น่ากลัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราอยากได้น้องๆ
ใช่
พี่ๆ ที่แบบมาเสริมทีมของเรา คืออยากได้ความแข็งแกร่ง อยากได้ความแม่นในการเล็ง ไกลปืนด้วยค่ะ
ใช่แต่จะเป็นใครก็แบบเดี๋ยวรอ
ใช่
ต้องรอ
รอติดต
เดี๋ยวรอเดี๋ยว
ติดตามค
าม
รอ
รับต้องรอติดตามว่ากิจกรรมครั้งหน้าเนี่ยเราจะทำอะไรกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วแบบพอเมื่อกี้เราลองเล่นดูแล้วมันมี item ไหนของใน Free Fire ที่เรารู้สึกว่าที่เราต้องมีบ้างไหมแต่ละคน
item ไหนล่ะครับ อืม
ชุด
ชุดไงก็อย่างแรกเลยเนี่ย
ชุดต้องปัง ชุดต้องปังก่อนใช่
ชุดเราต้องเท่ไว้ก่อนเพื่อให้เพื่อเป็นการข่มคู่ต่อสู้ครับ
ใช่แล้ว เขาจะได้ดูว่า อุ๊ย คนนี้มีเงินเติมเกมแบบว่ากลัวแล้วกลัว
อ่าแปลว่าของเนี่ยต้องโหดมาก
สำหรับผมนะครับ
ใช่
Ice Wall Ice Wall มีประโยชน์มากๆมันปกป้องเราได้
อ่าอ่าอ่า อืม
ไอซ์วอล
แล้วแบบว่าเนี่ยเราเคยดูทีมอื่นๆเล่นมาก่อนไหมคะเคยดูแบบทีมที่จะต้องมาเป็นคู่แข่งเราในศึก
อืม
ๆอ๋อก็มีดูไลฟ์บ้างครับผมแต่ว่า พวกเราก็ไม่กลัวครับ
อืมไม่กลัวไม่กลัว
แต่
กำลังจะถามเลยว่ามีทีมไหนที่แบบว่าดูน่ากลัวไหมฉันจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวไหม
ทีมไหนเหรอทีมทีมพี่ฟลุกครับ
อืม
อ่าทำไมอ่ะ
ทีมพี่ฟลุก ผมรู้สึกว่าพวกเขาน่าจะเล่นเกมกันบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าต้องโหดมากแน่ๆ
อืม
อืม
แต่ว่าพวกเราก็สู้นะ
สู้เราสู้
อืม
ไม่ยอมไม่ยอมง่าย
ไม่ยอมนะสรุป
เราก็เก่งเราก็เก่งเหมือนกัน
สรุปไปทีมแรก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แล้วมันมีทีมไหนไหมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเห็นแล้วเราอยากดวลกับทีมนี้จังเลย
อ่า
ทีมเหลือง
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 ใช่
แต่ว่าเขาบอกว่าทีมเหลืองเก่งมากนะ
ละ
ใช่อยากสู้
อยากสู้เลย
ใช่ใช่ใช่
เออ
ว่าจริงๆก็ได้ทุกทีมนะ
โอ้โห
อืม
ก็มาสิครับ
โอเคพี่ฝากทุกอย่างไว้กับบูแล้วกัน
แล้วเดี๋ยวเราจะมีการเตรียมพร้อมเกี่ยวกับว่าการแข่งครั้งใหญ่เนี่ยเราคิดว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างสำหรับว่า กันครั้งหน้าเลย
อืม
เล่นด้วยกันชั่วโมงหนึ่งต่อวัน
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราน่าจะต้องแบบว่า
แต่เราต้องมีการซ้อมทีม
มีการคุยกันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง
ไม่ใช่ไหมลูกเดี๋ยวจะซ้อม
ไม่เล่นอย่างเดียว
ใช่ใช่
เดี๋ยวน่าจะต้องแบบเล่นกันเป็นทีมให้บ่อยมากขึ้นเนี่ย
ใช่ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้ข่มทีมอื่นๆหน่อยสิลองส่งคำท้าหน่อยสิ อ่าเดี๋ยว
อ่ะลุกเลยลุกเลยลุกข่มเขาเลย
พวกคุณไม่มีทางรอดเพราะทีมเราเก่งที่สุด
โอ้โห โอ้โห
เออ
ต้องมองกล้อง
ครับครับ พวกคุณไม่มีทางรอดเพราะพวกเราเก่งที่สุดและแฟร์ด้วย
อ่
เอ
อืม
า
อ
โอเคงั้นเดี๋ยวถามถึงเอ่อผลงานของปีนี้ของแต่ละคนหน่อยว่ามีอะไรกันบ้างให้แฟนๆติดตาม
ครับก็ ผมก็จะมีละครครับผมกลางปีก็มีละครเรื่องจังหวะหัวใจนายสะอาดยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ on air กลางปีครับ
ของฟรังจะ มีเป็นแบบว่าเหมือนเป็นช่องทำช่องของตัวเองอะค่ะก็ฝากช่องของตัวเองด้วยแล้วกันนะคะ
ชื่อว่าอะไรชื่อว่า
อ๋อชื่อว่าเล่าให้ฟังค่ะ
YouTube เล่า
อ๋อ
อืม
ให้ฟัง
ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวต้องไปกดติดตามกด subscribe กดไลค์ไว้เลย
อ๋อแล้วก็
ใช่
มีโปรเจกต์ค่ะลืมลืมได้ไงลืมค่ะก็คือมีโปรเจกต์แบบว่าปลายปีค่ะก็จะเป็นแบบภาพยนตร์อ่
อืม
อื
าของผู้หญิงสิบคนอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวฝากติดตามนะ
ม
อืม
คะ
ของน้ำตาลนะคะปีนี้ก็มี The Player ค่ะแล้วก็นางฟ้าคาบาเร่ค่ะ
เพราะว่า Wake Up ชะนีนายคายามาอ่อยมามาโกโก้แล้วก็แม่เลี้ยงเป็นละครนะครับ
อ่า
อืม
อ่ะนี่ก็คือเข้าปีใหม่แล้วเนอะให้แบบว่าฝากถึงแฟนๆว่าปีนี้เนี่ยอ่าให้เตรียมตัวอะไรยังไงกันบ้างดีกว่าฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเรา
ก็อยากจะให้แฟนๆดูแลสุขภาพกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็เจอสถานการณ์อะไรมาเยอะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆครับ
อืม
อืมก็ฝากสุขภาพกายไปแล้วก็ฝากสุขภาพใจด้วยแล้วกันนะคะก็เหมือนว่าช่วงนี้อาจจะแบบอยู่บ้านกันบ่อยอะไรเงี้ย
โอ้โหอืม
อืม
เครียดไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยก็อยากฝากให้ทุกคนแบบสู้ๆอดทนเดี๋ยวเราจะผ่านไปด้วยกันนะคะ
เล่น Free Fire ก็ได้เนาะ
อืม ใช
ใช่
ที่
่
เล่น Free Fire
บ้านอืม
ถูกต้องฝากสุขภาพกายสุขภาพใจไปแล้วก็เหมือนกันอย่าง
รอ
ครับ
ที่ลุกบอกว่าเออถ้าอยู่บ้านไม่มีอะไรทำเหงาเหงาเออเรียนออนไลน์เสร็จอ่ะเวลาว่าง relax เล่น Free Fire ได้นะค
อ่าดีดีดี
อื
ะ
โหลด
เรียน
ม
เลยครับโหลดเลยครับ
ก่อนเรียนก่อน
เรียนก่อนเรียนก่อน
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ